กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่ผม ในเกม ROV นะครับ วันนี้คุณอยู่ผม จักรพรรดิแห่งสายหมอกกันอีกแล้วเช่นเคย วันนี้ผม จะมาเล่น ฮีโร่แครี่ในโหมดธรรมดากันนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ไปดูกันเลยครับ รอสักครู่ครับ เล่นในโหมดธรรมดา ชิลๆนะครับ ไม่ซีเรียสเนาะ ผมไม่อยากไปเล่นในโหมดแรงครับ ดาวผม หาย ติดตามเยอะๆนะครับ สำหรับ skin โกโจนะอย่าลืมมาสุ่มกันด้วยนะครับ โอเค ในโหมดธรรมดาครับ หวังว่าทุกคนที่ได้ยินเสียงผมแบบชัดเจนนะครับ โอเคครับเริ่มกันเลยครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ แครี่ที่ผมจะเล่นนะครับ สักครู่นะครับ แครี่ที่ผมจะเล่นคือ ชัดเจนครับ ผมคาดว่าผมน่าจะได้เล่นเป็นออฟนะครับ เพราะว่าเกมผมโอเคนะ เป็นFIorentino แล้วกันครับ FIorentino นะ พอดีผมกะจะมาเล่นแครี่แต่ว่ามันมีคน เลยไม่อยากแย่งเขานะ โอเคFIorentino เจอมาหลัดนะครับ เจอมาหลัด ครับเกมนี้ มีวีล่า มียอน มีลิงด้วย ไม่รู้ผมจะสู้ได้หรือเปล่า อลิสมิสเขียวอันดับที่ 71 ของจังหวัดนะครับ ส่วนฝั่งเราก็มีโลตันแต่ ผมไม่ค่อนข้างที่จะเชื่ออลิสเม็ดเขียวสักเท่าไหร่ นะครับ ถ้าคลิปนี้ผมเล่นผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ สำหรับFIorentinoเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ไม่ตัดเหมือนเดิมนะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
โอเค เริ่มกัน
เตรียมตัวให้พร้อม ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก 5 วินาที
ค่อนข้างจะเข้า สำหรับFIorentino เกาะ ต้องดูตอนสถานการณ์แต่ละตัว
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง เอาไว้ค่อยคิดก็แล้วกัน
ผมใช้เป็นพลังแฝงสำหรับชั้นมา สำหรับอลิสเข้ามาแล้ว
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
เราขึ้นเป็นรองเท้าเกราะมา
ลุยแล้วนะ
ครับ เรามีสกิลสองถ้าเข้ากดอันตีมาแล้ว ปาดอก กระโดด
เฮ้อ
กระโดด
Blood! An enemy has been defeated.
คือFIorentinoไม่ได้คิว
ความสัมพันธ์ของเราวุ่นวายจริง
Double kill!
โอเคอลิสได้คิวได้ไง
ว้าว
โอเคแล้ว ชิ้นต่อไปที่ผม
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
คือ เดียล็อกอันติดุนะครับขาดไม่ได้นะครับสำหรับFIorentino
สอง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
คือ คลิปนี้ที่ผมตั้งใจคือผมจะมาเล่นแครี่แต่ว่าผมโดนแย่งแครี่
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิที่รัก
ผมก็เลยมาเล่นออฟเลน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Dragon and Slayer have appeared.
ลุยแล้วนะ
ที่ เขามาให้นะ อยากตายนะครับ ถ้าไม่กะ คือตาย
หนึ่ง
Slayer has been defeated.
สอง
You have defeated an enemy.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เซิร์ฟเวอร์ผมค่อนข้างที่จะกระตุกเลย
An ally has been defeated.
frame rate ร่วง ตอนรำเมื่อกี้ทุกคนเห็นอะไรไหมครับ frame rate ร่วง ดับ
ท่านหญิงเรียกฝีปากของท่านช่าง เอาไว้ค่อยคิดก็แล้วกัน บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
ออกมาก่อน แล้วก็จะเป็น
An ally has been defeated.
เกียร์ลัสเป็นชีวิตนะครับ
ลุยแล้วนะ แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
An enemy has been defeated.
สวย ลิงเล่นค่อนข้างที่จะดี กระตุก
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แดง แจ๋เลย
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง
สำหรับ Wi-Fi ของผม
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
โดนลิง ฆ่าได้ยังไง
An ally has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เชื่อ
Dragon has been defeated.
ไม่ จะไม่โดนฆ่า ต้องรอด อลิส โดนกระทำชำเรา
An enemy has been defeated.
ท่านหญิงเรียกฝีปากของท่านช่าง เอาไว้ค่อยคิดก็แล้วกัน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อย่าให้ฮีโร่เห็น โอเคเขาไม่เห็นครับ
Enemy ultimate.
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิที่รัก
บอกเลยครับว่าคลิปนี้แพ้หรือว่าชนะผมไม่ซีเรียส
Executed. An ally has been defeated.
มาดวลกับข้า
ลง
You have defeated an enemy.
สอง เก้าชิดยกจ้วงแทง
สำหรับFIorentinoผมเล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ เล่นไม่ค่อยเก่ง
ว้าว
เอาป้อมครับ มีจังหวะเอาป้อมได้ให้เอานะ
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
จะขึ้นเป็น อันได้เลยนะครับ
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง
คือผมเจอ 2ตัวที่ ให้อลิสมาดีกว่าอลิสอยู่ด้วยเพื่อความสุข จะตุก
Enemy onslaught.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แบบไม่ไหวแล้ว
Your tower has been destroyed.
ตัวละครผมกระตุก
An ally has been defeated.
ระเบียบตี 200โอ้โห
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
ล้ำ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 
ขอให้โชค
Ultimate.
ล้ำก็
สอง
เอามาดิ
ลุยแล้วนะ
ดิ ล้ำอีกที
Onslaught.
กระตุกนิดหน่อย
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
โอ้ my god เยอะโอ้โห
Shut down.
ลิงฮะ นี่แหละครับคือสาเหตุที่ ลังเลนะ จะกลับหรือไม่กลับดีครับโดนลิง
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลน Dark ของเรา ถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
stat ฟอเรนผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเลือด 6,000 นะแล้วก็ บวก 500 นะครับ จากเกาะ 300 นี่พลังแฝง
An ally has been defeated.
วันนี้ข้ามีนัดเดทกับใครกัน
Enemy
สำหรับพลัง
นะ
dominating.
แฝงผมใช้ประมาณนี้ ขนมชั้นเนาะ
หนึ่ง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated. An ally has been
โคตรกระตุกเลยฮะ
อย่าทำให้เสียบรรยากาศ
defeated.
เฟรมเรทผมลดลบเลย
ที่รัก
Ultimate. Enemy legendary.
โอ้ ถ้า frame rate ผมไม่ตกนะผมบอกเลยครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
พอผมก็อยู่ที่4-2ครับ สกอร์รวมอยู่ที่13-13นะครับ13-13เซต item ผมจะเป็นประมาณนี้ครับออกของ ก็ออกของเหมือนปกติฟอเรนทั่วไปนะครับ แต่ดูตามเกมนะ
Enemy legendary.
และก้าวข้าม
ผมออกเป็นรองเท้าเกราะขึ้นมานะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
สวยครับผม
An enemy has been defeated.
ทีมเราเล่นสวย
Onslaught.
โอ้ เน็ตจ๋าอย่ากระตุกได้ไหมจ๊ะ นี่ขนาดผมปิดการแจ้งเตือนนะเนี่ยขนาด
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
ลองคิดดูผมไม่ปิดดูสิ
ลุยแล้วนะ
พวกผมรอFIorentinoได้นะคนเรา โอเคแล้วได้ประกาศมาเริ่มนะครับเราก็ขึ้นเป็น นักเกาะ
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง
ถ้าเกมนี้ไม่มีลิงก็ผมว่าน่าจะชนะได้ง่าย ระวังลิงด้านซ้ายนะครับ
Shut down. Enemy double kill.
โอเคผมแทงลิงหายไปเลย
Shut down. An ally has been defeated.
ถอยครับถอยครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ไม่นะป้อมล่าง มันไปแล้วครับผมป้อมล่างผม
สอง
เกมนี้ถ้านานหน่อยต้องขอโทษขอไว้ด้วยนะครับ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิที่รัก
รู้สึกว่ารถยังฟาร์มอยู่ดี
Dark Slayer has been defeated.
โอ้ my god ลิงเอาดาครับ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
สกอร์ก็ 16-17 แล้วนะ
An ally has been defeated.
ฮะ
Enemy double kill.
โอ้ my god
สอง
You have been defeated.
จะตายกันหมดแล้วลำ
ป้อมเลนกลาง
Enemy has
ให้
ของเราถูกโจมตี
been defeated.
โอ้อลิส
ป้อมในของเราถูกโจมตี
damage อ่ะน้องไม่ใช่ น้อง
Enemy ultimate.
โอ้ my god
An ally has been defeated. Aced.
แพ้ได้ยังไง ถ้าผมเกิดทันก็แสดงว่ามัน
Your tower has been destroyed.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ขอดูทีมคู่
Executed.
เกมนี้เมดแล้วเล่นดี8แต่ตายเยอะอย่างนี้ก็ไม่ดีครับสกอร์จะเยอะ
เราถูกฝึกมาให้ต้องรอด
แต่ตายเยอะไม่ดี ผมตาย3คิว คือ เกมนี้เอายอนก่อน
Your tower has been destroyed.
เฮ้ออู้ ป้าผมหายครับผม
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
คืนนี้ไม่มีป่าหรือยังไง เล่นได้แล้วนะ
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
โอ้เพื่อนเพื่อนอู้
You have been defeated. An enemy has been defeated.
ได้นั่นน่ะ ขอร้องเถอะชนะทีเถอะผมตั้งแต่ผมลงคลิปมาไม่มีคลิปไหนที่ผมจะชนะเลยนะฮะ ถ้าคลิปนี้ มีคนดูเยอะผมจะมาทำอีกนะครับถ้าทุกคนชอบฝากคอมเมนต์นะ
รวมกันเราอยู่
An ally has been defeated.
คือ
An enemy has been defeated.
ผมเล่นเต็มที่เลยครับ สกอร์20-25ผมตาย4 5 6
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
ระวังมาหลัดนะฮะ อ้าว ผมบอกอยู่หยกๆแล้วมันก็ไปเรียบร้อย
An ally has been defeated.
ดวลกับข้า สอง
โอ้
Your tower has been destroyed.
ดอกไม่โดนด้วย อ้าวดอกไม่โดนด้วย
หนึ่ง
You have been
อย่างนี้ก็สวย
ป้อมในของเรา
defeated. An enemy has been defeated.
ถูก โจมตี
Double kill!
มีช็อตพลาด 6-5 และผมตาย 6-5-5 แอสซิสต์5ตาย5มันช่างดีเหลือเกิน เป็น เลขอะไรกันหนอ ดูนาตาย่าสิครับแบก 11-6-3 ฮายาเตะ 0-6-4 นะฮะ โอ้ชิ
Onslaught!
แต่เกมนี้ผมจะไม่โทษใครทั้งนั้น
เราถูกฝึกมาให้ต้องรอด
Dark Slayer has been defeated.
ว้าวยอเลดเกมแบบเกิดสุดๆ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
แล้วเมื่อเราไม่เข้าเลย
สอง
ล้ำหน่อยล้ำหน่อยล้ำหน่อย
เก้าชิดยกจ้วงแทง
เร็ว
You have defeated an enemy!
ผมก็จะตาย มีใครสนใจจะเอายอนบ้างไหม
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed.
เพื่อนป้อมแตกนะ
Bloodbath!
โอ้ my god
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
Your team has destroyed a
ความสัมพันธ์ช่าง
เฮ้ยเพื่อน
tower.
เป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง
เราจะแพ้กันแล้ว โอ้สุดท้ายคลิปนี้ก็ไม่
An enemy has been defeated.
ชนะ จนได้ อาจจะไม่ได้จริงจังนะ
An ally has been defeated.
สอง
7-5 นะ แต่กอนี้มัน จะจบได้หรือเปล่า ขอลองเถอะจบได้เถอะจบได้
An ally has been defeated.
ถ้าจบได้แล้วตายกันหมดเลย ระวังสตาลิน
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง
โอ้ชิป
เอาไว้ค่อยคิดก็แล้วกัน
เคสสรุปแล้วผมต้องรำยังไง ให้ชนะ โอ้ โอ้ไม่นะยอน
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
Your tower has been destroyed.
คิดผมไปไม่ค่อยพูดพ่อ
Dominating. Double kill. Shut down. An
ความ
โอเค
enemy has been defeated.
สัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายจริง
เข้ามาเร็ว
ฉันเห็นและรับรู้
สวย
Double kill.
โอ้ย ไม่ได้ทั้งนั้นครับ คือ ค่อนข้างที่กระตุกเลยนะ เน็ตผมหน่วงจัด ฟอสกาเอ้ยฟอสเทปนะ
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
เหลือไว้457เหลือไว้ทำไม
Your team has destroyed a tower.
โอเค เอาเสื้อฟ้ามาแล้วนะ เราก็จะเป็น เกาะเกิดเลย
Enemy ultimate.
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิที่รัก
เพื่อนเพื่อนเพื่อนถอยถอยถอยเพื่อนถอย
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
โอ้ my god เพื่อน จะตายหมด เรียบร้อย
Enemy double kill.
เหลือแต่ฟอร์เรนอยู่คนเดียว
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง
ผมไม่สามารถลำแบบ 5-1ได้
เอาไว้ค่อยคิดก็แล้วกัน
ไม่ค่อยช่าง อย่างนี้ต้องรอเพื่อน อ้าว เพื่อนเกิด
Infinite Slayer has been defeated.
เรียบร้อยได้ดาร์ก
ขอให้โชคเข้าข้างท่าน
สิ่งที่เราทำมาคืออะไร
ก้าวชิดยกจ้วงแทง
คลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะ
หนึ่ง
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ขอให้โชคเข้าข้างท่าน
โอ้ไม่ก็ปูช
ป้อมฝ่ายเราแตกหมดแล้ว super creep จะถูก ปล่อยมายัง
Your tower
ก็ยัง
เลนกลาง
has been destroyed.
เป็นอย่างนี้คลิปไม่ไหว โอ้เพื่อน
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
Enemy ultimate. Enemy double kill. An enemy has been defeated.
เจ็บดีแล้วครับ
An ally has been defeated. Enemy triple kill.
นี่โมธรรมดา
Enemy onslaught.
โอ้ my god ผมได้เกมโมแพ้จะเป็นยังไง
Ace.
สำหรับคลิปนี้ก็แพ้ไปโดยปริยาย โอเคสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ